8 เมษายน จากกรณีนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ให้สัมภาษณ์กรณีการแก้ปัญหาม็อบชุมนุมในพื้นที่กรุงเทพ จะทำอย่างไรไม่ให้สร้างปัญหาให้คนที่ไม่ได้มาร่วมชุมนุม โดยระบุว่ากทมในฐานะเจ้าของพื้นที่ควรจัดพื้นที่สำหรับการแสดงออกทั้งขนาดใหญ่ เช่นลานคนเมืองสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง เป็นต้น นอกจากนี้ทุกเขตควรมีพื้นที่สาธารณะขนาดเล็กเพื่อให้คนมาแสดงความคิดเห็นได้เช่นกันนอกจากพื้นที่แบบอนาล็อกแล้วควรมีพื้นที่แบบดิจิทัลในการแสดงความคิดเห็นด้วย รวมทั้งกทมต้องอำนวยความสะดวกเรื่องการจัดหาเครื่องเสียงรถสุขา มีการประสานงานขออนุญาตใช้พื้นที่ชุมนุมตามกฎหมาย พร้อมย้ำว่าการแสดงออกเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน ปัญหาที่คนรุ่นใหม่อัดอั้นตันใจส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะไม่มีใครรับฟังพวกเขา นางสาวพนิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้าอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ก็โพสต์ข้อความทาง Facebook ระบุว่า ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ของนายชัชชาติการชุมนุมเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน ต้องเกิดได้ทุกที่ ผู้ว่ากทมมีหน้าที่อำนวยความสะดวกให้ผู้ชุมนุม จัดรถห้องน้ำดูแลความปลอดภัย และในขณะเดียวกันก็ต้องดูแลให้คนทั่วไปที่ไม่ได้มาร่วมชุมนุมยังสัญจรไปมาได้ หรืออย่างน้อยก็ได้รับความสะดวกตามสมควร มีการแจ้งประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าให้หลีกเลี่ยงเส้นทาง การให้ชุมนุมได้เฉพาะในที่ที่รัฐกำหนดเป็นวิธีที่ประเทศเผด็จการเขาใช้กันเพื่ออ้างว่าฉันเป็นประชาธิปไตย เปิดรูให้ประชาชนชุมนุมได้ในบางที่แต่เป็นการชุมนุมที่จะไม่มีพลังไม่มีอิมแพกอะไรพอที่จะสะเทือนผู้มีอำนาจได้ หากพูดถึงความสะดวกไม่เดือดร้อนใคร อันที่จริงเวลาเราชุมนุมที่สนามหลวงก็ไม่เดือดร้อนใครเพราะเป็นที่โล่งกว้าง นางสาวพนิการะบุอีกว่าเหตุที่การชุมนุมต้องเกิดได้ทุกที่ เพราะหากเราชุมนุมได้เฉพาะบริเวณที่รัฐกำหนด เท่ากับให้ผู้มีอำนาจควบคุมการชุมนุมได้ การชุมนุมส่วนใหญ่เป็นการต่อต้านผู้มีอำนาจทั้งนั้น หากรัฐไม่อนุญาตเราก็ไม่ได้ชุมนุมเท่ากับประชาชนก็ถูกพรากเอาอาวุธหนึ่งเดียวที่ตัวเองมีไป แน่นอนว่าการชุมนุมขนาดใหญ่ทำให้ประชาชนจำนวนมากไม่ได้รับความสะดวกในการใช้พื้นที่ ขอยกตัวอย่าง เวลาอังกฤษจะมีการประท้วงหยุดงานของพนักงานรถไฟ ซึ่งกระทบกับการเดินทางของคนเป็นล้าน สหภาพเขาจะแจ้งล่วงหน้านานหลายวัน เพื่อให้ประชาชนวางแผนชีวิตตัวเองในวันที่จะมีการประท้วง และคนส่วนใหญ่ก็ยอมรับได้ วางแผนเลี่ยงการเดินทางหรือไปใช้ระบบโดยสารอื่น
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ